กิจกรรมหลักของวันนี้ค่ะ ก็คือบรรยากาศเทศกาลลอยกระทง พาไปดูบรรยากาศร้านค้าร้านดอกไม้ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากประชาชนได้หาซื้อวัสดุไปทำกระทงลอยเอง เนื่องจากว่ายุคนี้ค่ะ ครอบครัวต้องการประหยัด แต่ว่ากระทงสำเร็จรูปค่ะ ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่เช่นเดียวกัน สีสันและบรรยากาศวันลอยกระทงที่จังหวัดสงขลายังคงคึกคักค่ะ โดยตามร้านค้าในย่านตลาดหาดใหญ่ ประชาชนต่างไปเลือกซื้ออุปกรณ์ทำกระทงทั้งดอกไม้ หยวกกล้วย ใบตอง แล้วก็ธูปเทียน เพื่อนำไปประดิษฐ์กระทงกันในครอบครัวเพื่อความประหยัดและทำได้หลายอัน ราคาวัสดุณปัจจุบันนะคะ แม่ค้าบอกว่าหยวกกล้วยเนี่ยอยู่ราคาที่ ห้า บาทถึง สิบ บาท ใบตองในปีนี้ก็ราคาสูงขึ้นค่ะ โดยอยู่ที่มัดละ ยี่สิบ บาท ส่วนที่เป็นแผงที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่พับแล้วก็เย็บเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งแม่ค้าบอกว่าปีนี้ค่ะ ถึงแม้จะขายได้แต่ก็ไม่ดีเท่าปีที่ผ่านมา ในขณะที่กระทงสำเร็จรูปก็ยังคงมีการวางจำหน่ายหลากหลายราคาตามขนาด โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาท